สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ CHANAVEE ไม่ได้อยู่พระประแดง ผมมาเยือนบางโฉลงหมู่หนึ่งแล้ว ที่นี่มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดตาม CHANAVEE มาได้เลยนะครับถือมือถือเครื่องเดียวตามผมมานะฮะ ที่นี่ที่จอดรถกว้างขวางมากมายนะฮะเดี๋ยวไปหาบุคลากรที่นี่ก่อนสวัสดีพี่จุนครับ
ครับ
พี่จุน ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลอะไรครับ
เจ้าพ่อหลวงคงเพชร
ที่บางโฉลงหมู่หนึ่ง
บางฉลงหมู่ที่หนึ่ง
เอาเริ่มตรงนี้ก่อนดีกว่าพี่จุนครับไอเนี่ยชุดเทียนธูปเราอะชุดละกี่บาท
เราไม่ได้จำหน่ายแล้วแต่จะทำบุญ
ฮะ คือ แล้วแต่จิตศรัทธา
ใช่
มีบาทหนึ่งได้ไหม
ได้หมดไม่มี
ไม่มีตังค์
แต่ไหว้ได้ ไม่มีตังค์ก็ไหว้ได้
ผมชอบแบบนี้มาก ผมชอบสุดๆเลยคือบางที่โอ้โหแม่งชุดหนึ่งยี่โอ้โหหลายหลายบาทอะคือไป
ไม่มีไม่มีตังค์ก็เอาไปไหว้ได้
ที่นี่เราพร้อม
ใช่
อนุโมทนามากันเยอะๆผมชอบเลยโซนบางโฉลงห้ามพลาดหรือท่านอยู่พระประแดงอยู่ระยองอยู่กรุงเทพสมุทรปราการดู CHANAVEE อยู่มาเลยปักหมุด ค้นหาเลยนะครับศาลเจ้าพ่อกรมหลวงคงเพชรวันนี้ขออนุญาตให้พี่จุนขอข้อมูลสถานที่หน่อยเผื่อใครอาจจะมาเยี่ยมชมอะไรอย่างนี้นะครับผมครับเชิญพี่จุนครับผม
ได้ครับ
ผมชอบจริงๆเลยค่าน้ำค่าไฟเทียนธูปบริจาคแล้วแต่ศรัทธานะครับครับเชิญครับตรงนี้ครับพี่จุนครับไมค์อยู่ตรงหน้าอกผมดีพี่จุนอันเนี้ยเรามีเวลาเปิดปิดมีวันหยุดไหมพี่จุน
ไม่มีวันหยุดเปิดทุกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใครจะเข้ามาก็ได้แต่พี่จุนอาจจะประจำการตั้งแต่กี่โมงครับ
จะ ตั้งแต่ตีห้า ตีห้านี่มาแล้ว
จนถึงกี่โมงครับ
แล้วแต่คนจะมาสักการะจนกว่าคนจะหมด
คือคือก่อนท่านไปทำงานหรือท่านเลิกงานอะมาได้เลย
มาได้เลย
ท่านดูดิที่นี่เขียวชอุ่มและหลักสำคัญผมชอบที่อย่างพี่จุน
ครับ
นอกจากว่าจะบริจาคตามจิตศรัทธาแล้วที่นี่ทำไมสะอาดจัง
ผมรับผิดชอบคนเดียว
และอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้มาที่นี่ครั้งแรกนะผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วตอนที่พี่จุนไม่อยู่ไปทำฟันก็ยังสะอาด วันนี้ก็ยังสะอาดนี่คือมาตรฐานของศาลเราเลย
ใช่
เดี๋ยววันนี้ยังไงขอข้อมูลหน่อยนะครับไอ้ที่ผมเริ่มเมื่อกี้ไอ้ตรงนี้มันเป็นอะไรครับเนี่ย
เขาเรียกฟ้าดินของคนจีน
อ๋อศาลฟ้าดิน
ฟ้าดิน
ทีตีกงอาจจะเรียกแบบนั้นก็ได้นะจะมีเสามังกรอยู่
ใช่ ใช่
นะฮะเดี๋ยวแล้วแล้วศาลเจ้าพ่อกรมหลวงคงเพชรเราอยู่ตรงไหนครับ
ศาลเจ้าพ่อหลวงคงเพชรอยู่ด้านซ้ายมือ
โอเคครับเดี๋ยวตามพี่จุนมาเลยอ่า ชอบผมจังเลยที่นี่สะอาดสะอาด
ทำอยู่คนเดียว
ทำอยู่คนเดียว
ครับ
สุดยอดและย้ำนะที่นี่แม่งโคตรกว้างแต่พี่จุนทำคนเดียว
อยู่ คนเดียว
อันนี้ผมต้องบอกนิดนึงนะถอดรองเท้า ด้วยเชื่อผมนะครับเชิญครับพี่จุนครับผม โอ้โหข้างบนก็สะอาด คือผมไม่ได้นัดพี่จุนเลยนะสาบานได้นี่คือมาตรฐานของเขาจริงๆนี่ โอ้โหพี่จุน ผมยกนิ้วความสะอาดให้ขออนุญาตนะครับโอ้ยมีเรือเจ้าพ่อด้วย
เขาเรียกเจ้าเวท
เรียกเจ้าเจ้าเวทคืออะไรครับพี่จุน
เจ้าเวทก็คือ ตัวแทนถ้าเป็นศาลเจ้าที่ธรรมดาที่เขามีกันก็จะเป็นเป็นพวกคุณ
ครับ
แต่ศาลเจ้าหลวงคงเพชร
ครับ
มันมันมีมาตั้งแต่ก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังว่าไม้นี้เราก็ไม่ทราบว่าเป็นไม้อะไรแต่เขาเรียกว่าเจ้าเวทเป็นเป็นเป็นตัวแทนขององค์เจ้าหลวงคงเพชร
อ๋อเจ้าเวทใช่ไหมครับเป็นตัวแทน
เจ้าเวท เจ้าหลวงคงเพชร
โอ้โห
คล้ายๆหุ่น แต่ไม่ใช่หุ่นแต่เป็นเรียกเจ้าเวท
ครับ เหมือนศาลเจ้าพ่อมอญที่พระประแดงบ้านผมก็เป็นอย่างนี้เลยตัวแทน
ปู่ย่า ใช่
อ๋อเป็นสัญลักษณ์ตัวแทน
เป็นสัญลักษณ์ของท่านแล้วก็ จะมีงานประจำปีของท่านอยู่
เออช่วงช่วงเดือนอะไรครับ
เดือนเมษา
อ๋อเมษาเมษานี้แหละ
ใช่
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านติดตามเลยแล้วโหแล้วก็จะงานใหญ่อยู่ที่นี่เลย
คนนับหมื่น
อ๋อโอเคมาก
จะมีลิเกกับลำวงสองคืน
คือเราจะมีแบบนี้ทุกปี
ทุกปี
อ๋อ
ของเดือนเมษา
ผมชอบจังเลยคือมันสะอาดอะท่านจะเสี่ยงเซียมซีอันนั้นคืออะไรเอ่ย
น้ำในกระถางน้ำมนต์ชาวบ้านก็มาเจ็บป่วยอะไรก็มาจุดธูปขอท่าน
อ๋อ
คือน้ำมนต์เนี่ย
อืม
เราจะเป็นคนเปลี่ยนน้ำ ทุกครั้ง แต่จะมีเทศกาลอะไรต่างๆเราก็จะทำจุดเทียนแล้วก็จุดธูปบอกท่านว่า
อืม
ขอเชิญเจ้าหลวงคงเพชรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่อยู่ณที่ศาลนี้
อืม
เสด็จมาทำน้ำมนต์มาให้ลูกหลานชาวตำบลบางโฉลงและใกล้เคียง
แต่ย้ำนะศาลเราอยู่ที่หมู่หนึ่ง
ใช่
ปกติเวลามาไหว้มาขอพรท่านเนี่ย เขามาขอเรื่องอะไรกัน
ทุกอย่างได้หมด
โอ้ได้หมดเลย
ทุกอย่างเลย
มีแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาขออะไรกัน
ส่วนใหญ่นะบางคนก็ สอบไม่ได้นักเรียน
อ๋อ
ข้าราชการเงินเดือนไม่ขึ้น
อ๋อ
ยศไม่เคลื่อน
อ๋อ
ชาวบ้านมาจากต่างจังหวัดไม่มีงานทำ
อืม
พวกเดินขายที่มันได้หมด
คือของเราครอบจักรวาล
ใช่
โอ้สุดยอดอ่ะ
แต่แต่ต้องต้องมีความจริงใจ
อ๋อขออย่างเดียวมีความจริงใจ
ใช่
อ๋อเดี๋ยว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 พี่จุ๋มเดี๋ยวเราขอลองนี้หน่อยครับอ่านพอแล้วครับพอแล้วครับ คือ คือผมประทับใจมากผมไปผมไปทั่วทิศทั่วไทยพี่จุนแต่ส่วนใหญ่ก็คือสถานที่บางทีก็กว้างก็ทำความสะอาดไม่ทั่วถึง แต่ย้ำพี่เท่พี่จุนคนเดียวและไม่ได้เมคเรื่องไม่ได้สร้างภาพ โคตรสะอาด สุดยอดแล้วผมประทับใจเรื่องที่สองคือท่านทำบุญเทียนธูปค่าน้ำค่าไฟ ท่านไม่มีก็มาได้ท่านมีน้อยให้น้อยมีมากให้มากมีเยอะให้เยอะคือผมชอบประโยคนี้จังเลยอ่ะ
บางคนเข้ามาจอดรถกินข้าวร้านขาหมู เขาไม่ได้มาไหว้เลยแต่เขาไม่จิตศรัทธาเขาก็ไปหยอดสตางค์ใส่ตู้
อ๋อ อ๋อ
ผมอดีตผู้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หมู่ที่หนึ่ง
อ๋อพี่จุน
เป็นเป็นผู้ช่วยมาสองสมัยสิบปี
ครับ โอ้โห ข้อมูลแน่นแต่ที่ผมสงสัยอีกข้อหนึ่งคือ อันเนี้ยไม่ใช่มีศาล ตรงนี้ที่เดียวนะ
ใช่
มีอีกหลังนึงคืออะไรอันนี้เราไปดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวเราตามพี่จุนไปดีกว่าเดี๋ยวบางคนงงเฮ้ยทำไมอาศาลเจ้าพ่อหลวงคงเพชรของเรามีสองศาลไม่ใช่นะเดี๋ยวเราไปดูข้างๆกันครับเชิญพี่จุนครับ ข้างๆนี้เป็นศาลอะไรครับพี่จุนครับ
เขาเรียกกันว่าศาลพระแม่ย่า
ศาลพระแม่ย่า
พระแม่ย่า
อ๋อขอลองแต่ย้ำนะ คือตรงนี้ไม่สะอาด สะอาดจริงๆเชิญครับมามาจับผิดข้างบน โอ้โหคือ ท่านเอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นมีคนมากราบว่าสะอาดนะ เป็นแบบนี้ทุกวัน
ทุกวัน
สุดยอดอันนี้ก็คือเจเวตเหมือนกัน
เจเวตเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้เรามีเรามีประวัติเกี่ยวกับองค์พระแม่ย่าอันนี้ไหมครับ เดี๋ยวพี่จุนเชิญนี้ครับผมเชิญนี้ครับ
ประวัติของท่านก็คือ
เชิญเชิญมาหน่อยครับ
ท่านมาจากสุโขทัย
ครับ
ท่านพ่อหลวงคงเพชรท่านก็อยู่สุโขทัย
ครับ
ท่านบอกว่าพระแม่ย่าอยากจะมาอยู่ด้วยเขาก็อัญเชิญ พระแม่ย่ามาปลูกศาลให้ที่นี่
อืม อ๋อ
อัญเชิญมาจากสุโขทัย
อ๋อครับ
ก็เลยมาปลูกศาลให้ท่าน ก็เอาไว้ให้ประชาชน ของชาวตำบลเมืองฉลุงและตำบลใกล้เคียงไปกราบไหว้สักการะ
ครับ เมื่อกี้ตอนผมเดินมามีคุณแม่ท่านหนึ่งขึ้นมาไหว้เหมือนกัน และข้างบนทำไมมีชุดไทยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีมี มีเครื่องอะไรเนี่ยเขามาขออะไรกันพี่จุน
ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็น พระแม่ย่าก็คือผู้หญิง
ครับ
ซ้ายขวาก็คือ คนรับใช้
อ๋อครับ
เขาจะชอบชุดไทยกับเครื่องสำอาง
อ๋อเขามาขออะไรกันพี่เชิญ
<laughs> ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะทางนู้นเป็นหลักเจ้าพ่อหลวงเป็นหลัก
อ๋อจะขอเจ้าพ่อหลวงเป็นหลัก
ตรงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่อง พวกการค้าขายแล้วก็พวก อะไรนะ ไอ เจ็บป่วยอะไรพวกเนี้ย
เพราะอะไรรู้ป่ะทำไมผมถึงถามพี่จุนโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะเครื่องแป้งชุดไทยชุดไทยโต๊ะเครื่องแป้งอีกแล้วแน่นอนต้องมีการบนบานเพราะฉะนั้นก็จะขอเรื่อง ค้าขาย
ค้าขาย
อ๋อเจ็บป่วยด้วย
เจ็บป่วยอะไรนี่
อ๋อก็คือเราสามารถมากราบไหว้ที่ศาลแม่ย่าแล้วพ่อหลวงคงเพชรก็ได้เหมือนกัน
ส่วนใหญ่จะ พอมาถึงศาลพ่อหลวงคงเพชรก็จะกราบพ่อหลวงคงเพชรเป็นหลักแล้วก็จะมาศาลแม่ย่า
ครับ อ่า อ๋อ
ส่วนใหญ่คนก็จะรู้จักพ่อหลวงคงเพชร
อืม
ส่วนใหญ่
แล้วดูนะเนี่ย คือเขามีการทำความสะอาดโอ้โหมัน เป็นศาลที่สะอาดที่สุดตั้งแต่ผมเคยทำรายการมาทั่วทิศทั่วไทย สุดยอดยกนิ้วให้พี่จุนครับฝากศาลเจ้าพ่อหลวงคงเพชรที่บางฉลงเราหน่อยครับผม
ครับ ครับผมอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบางฉลงขอฝาก ชาวตำบลใกล้เคียงและจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ประชาชนที่อยู่ใน พื้นที่ของชาวตำบลบางฉลง ขอเชิญมาสักการะกราบไหว้องค์เจ้าพ่อหลวงคงเพชรและพระแม่ย่าซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวตำบลบางฉลงและตำบลใกล้เคียง มีความเดือดร้อนไม่สบายใจก็มาที่ศาลเจ้าพ่อหลวงคงเพชรได้ท่านช่วยเหลือ ทุกอย่างแม้กระทั่ง ประชาชนที่เจ็บป่วย เรื่องโควิดก็มีการหายมากมาย ขอเชิญท่านมาสักการะศาลเจ้าพ่อหลวงคงเพชรได้เลยครับ
ครับและก็อย่าลืม ท่านจะเจอพี่จุนเป็นเจ้าหน้าที่คอยดูแลตรงนี้ทั้งหมดแล้วท่านจะตกใจเหมือนชนาวีว่าที่นี่นอกจากความศักดิ์สิทธิ์ขององค์เจ้าพ่อแล้วทำไมมันสะอาดเหลือเกินนะครับนะยังไงขอบพระคุณมากๆเลยครับที่ดูแลศาลที่นี่ได้แบบโอ้โหผมต้องยกนิ้วว่าดีเยี่ยมจริงๆและนี่ก็คือหนึ่งในเรื่องราวดีๆและของดีแห่งบางฉลงเรานั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับนะ ขอบพระคุณนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ชนาวีเข้ามานะครับผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับพี่จุนจบอยู่ที่ศาลเลยครับ
พระแม่ย่าและเจ้าพ่อหลวงคงเพชร
บางฉลงหมู่หนึ่งนั่นเองคือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปชนาวีคราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆอะไรอีกติดตามกันวันนี้ก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่จุนผมตกใจอ่ะศาลสะอาด สะอาดปกติถ้ามีเทียนธูปนะ โหฝุ่น
ครับ
คลัก
เราเลยจึงต้องประจักษ์ไปตรงนู้นเมื่อก่อนนี้ที่ผมยังไม่ได้เข้ามาดูแลตรงนี้
ครับ
ก็มัน
ผมเข้าใจมันเป็นเรื่องฝุ่นฝุ่นจากธูปขี้ธูปอะไรพวกเนี้ยแต่ สะอาด
ถ้าลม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 หนาวพัดมาก็จะเข้าไปนู้น
โอ้โห แต่ดูดิ มันสะอาดคือผมประทับใจเลยพี่จุนสุดยอด
ตีห้ามาแล้ว
โอ้มาแต่เช้าเลยไง
ตีห้าตีห้ามาแล้ว
ใครเลิกงานมาก็ได้ครับสุดยอด
นี่เราพอเราทำเสร็จปุ๊บ ผมจะความรู้สึกของผมนะ
ครับ
ใครแบบไหนผมไม่รู้พอผมทำเสร็จปุ๊บผมก็ต้องออกไปมอง คือว่าตรงไหนมันผิดพลาดมองมาแล้วมันสวยหรือไม่สวยถ้าไม่สวยแก้ไขทันที
อืม โอ้พี่จุน สุดยอด
คือเรามองก่อนก่อนที่เขาคนอื่นจะมามองใช่ไหม
ครับเอาละ
ถ้าเรามองว่าโอเค คนอื่นต้องโอเค
คนอื่นก็ต้องอ่า ผมอยากให้ที่อื่นมองแบบพี่จุนจริงๆ
เออ
สุดยอด